อ่ะวันนี้จะมาทำการบ้านใช่ไหมครับ หาผลบวกนะเมื่อกี้แอบทำมาแล้วหนึ่งข้อไม่รู้ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูกันถูกด้วย แบบฝึกหัด 2.4 นะ หาผลบวกมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะหาผลบวกได้ไหมครับ ข้อแรกหาแล้วเหรอ ข้อหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
อันนี้ข้อสองแล้ว
ไหนข้อ2อยู่ไหนโอเค
นี่
ตอนนี้ก็ทำข้อ2อยู่นะ เมื่อกี้ลืมกด
600
อัดวิดีโออ่ะ
600
ดูนะครับคำนี้คือ โจทย์ว่า304บวก371ว่าจะบวกถูกไหมน้องปลื้มนะครับมาดูกัน เขียนนี่ดี ดูกันครับซุ่มดูว่าจะถูกไหม
แล้วก็7
ถ้าเกิดได้คำตอบโอเคแล้วบอกเลยนะ ดูนะครับว่าจะถูกไหม เท่าไหร่นะ304บวก7บวกเท่าไหร่บวก3710นะครับจะได้675จะถูกไหมครับน้องปื้มว่าถูกไหม
ถูก
ถูกนะฟันธงด้วยถูกไหม ถูกนะครับขอตรวจดูก่อนนะครับ304บวก7บวกไม่ใช่ครับบวก371บวกนะครับก็คือ675ถูกครับลืมเขียนอะไร
นี่
เลขไทยที่เลขไทยเขียนถูกไหม เขียนเลขไทยด้วย675นะครับเลขไทย โอ้โหทำถูกต้องเลยโอ้โหเก่งมากเลย โอ้โห ต่อไปครับผมเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปทำข้ออะไรต่อ ต่อไปข้ออะไรครับผม
ข้อ3
ข้อ3อยู่ไหนเอ่ยไหนขอดูก่อนอ่านโจทย์ด้วยโจทย์ว่าอะไรข้อ3อ่ะ ไหนขอดูดิ148บวก2ไปไหมผิดครับผม148บวก821นะครับดูว่าน้องปื้มจะทำถูกไหมอ้าวเริ่มทำครับผมจับเวลานะครับ ดูนะครับ โอ้โหใส่แล้วอ่ะใส่เลข9ไว้แล้วนะครับโอ้โห เอาละครับ อะไรครับผมอ่านด้วยที่ตอมตอบอ่ะ
6 969
969นะครับขอดูคำตอบครับ ถูกต้องถูกต้องใช่ไหมครับถูกต้องอ่ะอย่าลืมตรงนี้ด้วยอะไรเลขอะไรครับ
เลข9
9ไทยใช่ไหม9ไทยนะครับ
เสียงจะอาจจะแหบนิดนึง
เสียงอาจจะแหบนะครับเพราะแอบกินเฟรนช์ฟรายมาเมื่อกี้นี่นะ เขียนเร็ว นี่เราจะสาธิตให้ดูแค่4ข้อนะว่าน้องปลื้มจะถูกหรือเปล่านะครับ ผลสุดท้ายก็ถูกแล้วครับ เสร็จหรือยังครับ9 6 9 6 9นะครับผมถูกต้องนะครับ เริ่มข้อ4ครับผมทำครับโอ้โหขมักเขม้นมากดูข้อ4นะครับว่าจะถูกหรือเปล่านะ ไม่อ่านโจทย์เลยข้อ 4เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ6
ไม่อ่าน ทำเลย
3 2บวก251จะเป็นเท่าไหร่ดูกันว่าจะถูกไหมครับ เราต้องใช้สมาธิก่อนน้องปื้มเงียบๆก่อน ไม่ใช่เราต้องเงียบๆเดี๋ยวคนภาคอ่ะ ตอบอะไรครับ
883
เท่าไหร่นะครับยืนยัน
883
ถูกต้องไหมยืนยันนะ
ถูกต้อง
มากไหมยกนิ้วเลย
มาก
ถูก
ถึง10,000เลย
ถูกนะครับขอตรวจครับผม จืดไหนดูดิ ก็คือ6 3 2 2 5 1บวกกันก็ได้ 8 8เดี๋ยวก็โฟกัสเองนะเห็นไหมโฟกัสยัง
ก็มันจะไม่โฟกัสอ่ะ โฟกัสแล้ว
ก็คือถูกต้องนะ883นั่นเองเอาเขียนไทยด้วยดิ โอ้โห โหสรุปว่าน้องปื้มทำได้นะครับ อันนี้แค่สาธิตให้ดูเฉยๆนะ
ครูฮาแน่
ครับครูก็ฮานะครับคนดูช่องอะไรนะ ช่องอะไร
Pleum Jung
บึ้มจังไม่ใช่ช่องอะไร
แม่บอกดำ
ช่องแม่บักดำนะครับ แล้วก็อะไรนะ เราอะไรนะทำโดย Pleum Jung ใช่ไหม ทำโดย Pleum Jung นะครับ โอ้ยอยากให้ดูอีกข้อหนึ่งมาอ่านเลย400เท่าไหร่นะอันนี้ข้อเท่าไหร่
400
ข้อเท่าไหร่นะครับ
400
400บวกอะไรครับ
บวก3
บวกอะไรคะ400บวกอะไร1อะไร
3 6
136นะครับดูน้องปื้มจะทำถูกไหมเอาบวกเลยครับ ข้อที่5นะครับเราจะสาธิตเพียงข้อนี้นะครับผม เราจะไม่รบกวนเวลาน้องปื้มเท่าไหร่แล้วเอ้าทำเลยครับตอนนี้จับเวลาแล้วครับต้องแต่ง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 นะครับผมดูกันนะครับเวลาได้เดินผ่านไปแล้วนะครับน้องปื้มจะคิดได้หรือเปล่านะครับผมโอ้ยเรากวนเวลามากหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับดูนะขอเวลาเงียบหน่อย ผิดเลยครับผิดหรือไง
เขียนตัวเลขผิด
เอาเขียนตัวเลขผิดนะครับเอาดูว่าจะถูกไหม ขอเงียบก่อน เสร็จยังครับ คำตอบคือ
536
ไหนครับ ขอโฟกัสก่อน ได้ไหม
ได้ครับ
536นะครับ400บวก136ก็คือ536นั่นเองครับ อย่าลืมเขียนเลขไทยนะครับผม เขียนเลขไทยแล้ว โอ้ยเห็นเลขไทย
คุณครูฮาไปด้วยอ่ะ
ครับคุณครูก็ฮานะครับคนดูช่องเอ้ยไม่ใช่พูดผิดครับ คนดูแม่บักดำก็ฮาไปด้วยนะครับ
<laughs>
คนทำฮานก็คือน้อง Pleum Jung นั่นเองนะครับคือ นะครับ
เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะซื้อบ้านเอง
ใช่ครับสนับสนุนน้องด้วยนะเดี๋ยวน้องจะซื้อบ้านให้ดูนะครับ
ไม่ต้องมีสปอนเซอร์ให้น้อง
ครับสปอนเซอร์อย่าลืมสนับสนุนนะอ่ะวันนี้ขอทำแค่นี้พอเนอะสาธิตให้ดูนะครับอ่ะบ๊ายบายดีกว่า
ไม่ถ่ายอีก
อ่ะจะถ่ายอีกเหรอครับอ่ะถ่ายอ่ะทำอีกข้อเดียวเลยนะข้ออะไรข้อ6ใช่ไหมอ่านด้วยเดี๋ยวอ่านโจทย์ด้วยคนดูไม่รู้เลขอะไร
ใช่ 107
ครับ
341
แล้วบวกจะได้เท่าไหร่ครับอ้าวเริ่มเลยครับ
ไม่บุญต้องเขียนอันนี้ก่อน
อ้าวเขียนเลยเขียนเลย เขียนให้เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคอ่ะ คราวนี้มาดูน้องปลื้มจะเขียนว่าเป็นไงหรือเปล่านะ โอ้คนภาคจะเป็นลมแล้วตอนเนี้ย แค่ภาค โอ้โหเผลอหลับไปนิดเดียวนะครับโอ้น้องปลื้มทำข้อ6เสร็จแล้วเลยไหนขอดูหน่อยข้อ6เป็นอะไรไหน107บวก341นะครับทำถูกต้องไหมถูกต้องนะครับผมเลขที่ออกคือ448อันครับโอ้ถูกต้องนะครับเลขไทยอะไรก็ถูกหมดแล้วครับโอ้ยน้องปลื้มทำเก่งมากนะครับโอ้โหเผลอหลับไปนิดเดียวนะอ่ะน้องปลื้มเลือกข้อ7เลยนะครับผมเอาข้อ7บอกได้เลขอะไรนะครับ บอกเลยครับ อ่ะตื่นมาอีกครั้งแล้วนะครับน้องปลื้มเลขอะไรข้อ7อ่ะโอ้โหเมื่อกี้นี้
ยาวเลย
อ่ะเขียนเลยครับเลขอะไรบอกด้วย
9 2
ครับ
3
ครับบวกกับอะไรครับ
7
7ไว้ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
ใส่7
2
ไม่ อ่ะ เลข72ใส่ตรงไหนใส่ช่องไหนดูดิว่าน้องปื้มจะใส่ถูกไหม ถูกไหมครับ รอดูผลบวกกันแล้วกันนะว่าจะบวกกันยังไงนะบวกเลยครับ บวกเลยครับ เอาดูว่าน้องปื้มจะบวกถูกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ให้ตั้งสมาธิก่อนจะบวกถูกหรือเปล่า ได้คำตอบแล้วบอกนะครับ เราต้องเงียบๆหน่อยนะครับผมข้างห้องจะเสียงดังนะครับกำลังทำการบ้านอยู่นะครับได้แล้ว หัวเราะทำไมครับ ตอบยังครับ
หัวเราะข้างห้อง
ตอบยังครับตอบยังตอบยัง ไหนได้ขอดูเลขอะไรคำตอบคืออะไรครับอ่านด้วย
2 9 9 5
ขอตรวจนะครับเลขที่ออกคือ995นะครับผมอ๋อตกลงทำถูกต้องนะครับอย่าลืมเขียนเลขไทยด้วยนะครับผมเขียนเลขไทยด้วย โอ้ทำถูกต้องเลยนะครับผมเอาข้างห้องจะเสียงดังนะครับผมว่าครับผมมากำลังทำการบ้านอยู่นะครับผมนะขอเวลาสงบด้วยนะ ดูแล้วเลขอะไรนะครับเขียนถูกไหมเลขไทย ลองเงียบๆก่อนนะครับผมนะ อย่าหัวเราะครับข้างห้องอย่าหัวเราะครับน้องปื้มทำการบ้านอยู่ครับขอดูเลขไทยก่อนเลยครับผม เป็นยังไงครับเลขไทย เขียนดิครับเขียนให้เสร็จเลยครับเลขไทย เขียนให้เสร็จเลยเร็ว เขียนให้เสร็จนะครับผม เลขตัวไหนครับเลข5อยู่ไหนเขียนเลข5ด้วย995ไงครับผม อ่ะเราไม่รบกวนน้องปื้มทำการบ้านนะขอจบคลิปนะอ่ะ
ไม่ถ่ายอีก
ฮะจะถ่ายอีกเหรออ่ะเริ่มทำเลยอ่ะถ่ายอีกทำเลยข้ออะไรข้ออะไร
ข้อนี้
ใส่เนี้ยใส่ถูกไหม
ใส่19ตรงนี้ก่อน
ดูครับผมใส่19ใส่ถูกต้องโอ้โหเก่งมากเลยครับ19บวก350นะดูว่าน้องปื้มจะบวกถูกหรือเปล่านะครับ ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับผม
ไม่ยังไม่จบ
ยังไม่จบคลิปนะครับทำต่อครับผม เริ่มเลยครับบวกถูกไหม
บอกถูก
ดูว่าน้องปื้มจะบวกถูกหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ บอกให้หยุดคลิปก็ไม่หยุดจะทำต่อนะครับผมเด็กขยันมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมีการวาดหมีแพนด้าต่อนะครับเฉลยว่าเลขอะไรติดต่อคำตอบอะไรครับ ตอบอะไรเลขอะไร
3
3เท่าไหร่
6
6เท่าไหร่ครับ
6 7
6 7อะไร
6 9
369นะครับจากคำตอบก็คือว่านะครับเลขนี้นะครับ
เลขที่ออก
19บวก350นะครับได้เลขที่ออกนะครับคือ369นั่นเองนะครับโอ้ยเขียนเลขไทยถูกต้องแน่นอนนะครับเราบ๊ายบายกันดีกว่าเนอะ
ไม่
บ๊ายบายเร็ว จบคลิปนะครับอย่าลืมติดตาม เร็วเร็วเดี๋ยวอาจทำการบ้านแล้วเร็ว บอกเลยครับจบคลิปเลยครับ
ช่องแม่บักดำ
ครับแม่บักดำนะครับผม ทีมงานก็มีน้องปื้มนะครับ Pleum Jung นะครับโปรดอย่าลืมติดตามน้องปื้มเนี่ยนะบ๊ายบายบ๊ายบายเลยครับผมบ๊ายบายก่อนเร็ว
พ่อผมวาดรูปอยู่แต่ยังไม่เปิดหน้าต้องครบ1 ล้านก่อน
บ๊ายบายเร็วครับผม
บ๊ายบาย
บาย